ที่สองนะครับในรอบ หกสิบสี่ ทีมของวันนี้นะครับเป็นคู่ระหว่าง BaLaHave นะฮะกับ The Wolf Esport นะ The Wolf Esport นะครับหรือเจ้าแอร์เนี่ยนะฮะ อันนี้พี่ไม่อ่าอันนี้เป็น The Wolf Esport นี้เป็นทีมไทยนะครับ นะไทยเจอกับไทยครับแต่ว่าอันนี้เป็นผสมนะ BaLaHave นี่เป็นไทยผสมลาวนะครับอย่างที่บอกนะครับทัวร์นี้เปิดโอกาสนะครับให้น้องๆฝั่งลาวกับฝั่งไทยเนี่ยรวมทีมกันลงลงแข่งขันได้นะครับ เป็นพิเศษนิดนึงนะ เราเปิดโอกาสให้รวมกันได้เลยนะ จะมาดูโนหนึ่งอลิส
Woohoo! Set me on fire and I'll
อลิสไก่ๆอะนะโอ้
I might not be a lighted man, but I do know my trade.
นะครับ มาดูฮีโร่ที่ถูกแบนออกไปกันก่อนดีกว่าครับ BaLaHave นะครับเลือกแบนทางด้านอีฟนะฮะกับคาจาออกไปนะครับส่วนทางด้าน Wolf Esport ครับ The Wolf Esport ครับแบนเป็น Xbox กับฮาร์ลี่ฮะ จับมาเป็นตัวแรกเนี่ยเป็นทางด้านของบาลาสนะครับ The Wolf เนี่ยจะจับโปโปฮะ ขอบคุณดาวทุกดวงที่ส่งมาให้ด้วยนะครับเห็นบ้างไม่เห็นบ้างนะขออภัยกันด้วยนะเพราะว่าถ้าภาคอยู่จะโฟกัสเกมเป็นหลักนะครับ
ในภาพมัน
Time and tide wait for no man,
แล้ว นี่ฮะจับ มาเป็นลิงฮะ
nor girl.
ซันครับเอาซันมาเป็นสายดันบ้านครับแล้วดูฮะจับมาเป็นเบียทิกกับเอสเตดมาสู้ฮะ ยังไงครับ เบียทิกกับเอสเตดครับเอสเตดนี่เป็นฮีโร่ที่น่ารำคาญในระดับหนึ่งเลยนะฮะ โอ้ยเวเพจว่าว่าเกมมิ่งวันนี้มีสาวมาเปย์ว่ะ โอ้ห้าพันดาวอ่ะ สาวไหนมาเปย์เพจลูกเพจว่าว่าเกมมิ่งเนี่ย สงสัยน่าจะมีการตบตีกันหน้าไลฟ์ว่าว่าเกมมิ่งนั่นแหละ <laughs> ขอบคุณกันหนึ่งร้อยดาวด้วยนะความเชียร์แฟน เอ้าธรรมดาเขาก็ต้องเชียร์แฟนเขาเองเนี่ยถ้าเขาไปเชียร์แฟนคนอื่นก็โดนตบไปดิ นะฮะแล้วจับมาเป็นทางด้านของลั่วอี้นะ ลั่วอี้ตัวที่สามครับ
My kiss grants you immortality
แล้วแบนออกไปเป็นทางด้านของอลิสนะครับกับทางด้านของคลอสครับ
or death.
ตัวที่สี่ครับของด้าน The Wolf Esport ครับ จะจับมาเป็นตัวอะไรครับ ยังเหลือกันอีกสองคู่นะฮะสำหรับวันนี้นะครับจริงๆมีคู่ของรีเพย์ด้วยนะครับแต่ว่าพี่จะเปิดไลฟ์ก่อนก่อนที่น้องจะตกลงกันนะเออนะฮะไม่ค้างไม่ค้างค้างเหรอ ไม่ค้างสิ ค้างเหรอ มัน reconnect อยู่อ่ะแป๊บหนึ่งนะ มัน reconnect อยู่ครับ หายยังเอ่ยหายยังเอ่ย
Let's play together. <laughs>
ค้างเหรอกลับมายังกลับมายัง กลับมายังกลับมายังนะสองตัวสุดท้ายนะครับของทางด้าน BaLaHave นะฮะ BaLaHave นะครับเป็นทางด้านสองฉางเอ๋อกับหลิงนะแล้วสองตัวสุดท้ายของด้าน The Wolf Esport นะครับเป็นแกนเจอร์กับเซเบอร์อะ หายแล้วนะหายแล้วนะน่าจะเป็นจากระบบนะครับ เออน่าจะเป็นจากระบบนะฮะรอกันแป๊บหนึ่งนะครับ นะ restream กันนิดนึงนะครับใครเข้ามาแล้วก็ฝากแชร์กันนิดหนึ่งนะฮะคนละนิดหนึ่งนิดหนึ่งนะเดี๋ยวมันก็เยอะเองอะ เข้าใจไหมฮะคนละนิดหนึ่งนะฮะ สวัสดีคนด้วยนะครับ ต้องบอกว่าขอคนละนิดหนึ่งอะ มาดูฮีโร่นะครับของทางด้านนะฮะ BaLaHave นะฮะมีเอสเตดนะครับบาลาสหลิงนะครับฉางเอ๋อแล้วก็เบียทิกนะส่วนทางด้านเดอะวูฟอีสปอร์ตครับลัวอี้นะครับโปโปโลนะฮะเซเบอร์นะครับแกรนเจอร์ นะฮะแล้วก็ซันนะ ใช้แท้งเป็นอ่าต้องอธิบายก่อนนะครับโปโปโลเนี่ยโปโปเนี่ยจริงๆมันเป็นแท้งนะฮะ
All troops deployed.
ยังไงครับตรงนี้ครับ ด้านล่างครับเป็นบาลานซ์ครับตรงกลางในเอสเตดเบียทิกหลิงนะฮะนี่มันเป็นแผนนะ BaLaHave อะ ชื่อคุ้นๆอยู่นะ ชื่อน้องๆที่ลงแข่งเนี่ยหลายๆคนก็คุ้นๆอยู่นะครับ ด้านบนเนี่ยเป็นฉางเอ๋อนะครับเจอกับเซเบอร์ฮะเซเบอร์เลเวลสี่ก่อนนี่ฉางเอ๋อเดือดร้อนอยู่เหมือนกันครับ แกรนเจอร์ฮะยังฟาร์มยังสุขสบายครับไม่มีใครมาป่วนครับมีโปโปโลฮะช่วยประคองครับแล้วด้านล่างเหมือนจะมีไฟครับบาลาสครับพยายามจะเอาซันให้ได้ครับแล้วนิดเดียวเรียบร้อยครับ first blood ครับ เป็น first blood แรกของด้าน BaLaHave ครับเบียทิกต้นเกมมันแรงอยู่แล้วครับแล้วเดินเกมได้ไวด้วยฮะสำหรับฮีโร่อย่างเบียทิกฮะแล้วเอามายืนเลนกลางครับแค่เคลียร์เลนแล้วเดิน gank อย่างเดียวครับ เบียทิกกลางเป็นแผนของหลายๆทีมฮะตอนนี้ครับ เพราะว่าเบียทิกเนี่ยทำหน้าที่แค่เคลียร์เลนนะครับแล้วก็เติมเกมได้เลยด้วยฮะใช้ ulti ศาสตร์ก็ได้ฮะหรือว่าจะค่อยๆเคลียร์ก็ได้เพราะว่าเดินเกมไวอยู่แล้วฮะ เนี่ยเห็นป่ะฮะเข้ามาทำเกมตลอดครับเบียทิกครับ ไล่ยิงไล่ต่อนะเป็นตัวเดินแก๊งที่ดีตัวหนึ่งครับสำหรับ meta นี้ฮะแล้วเซเบอร์โดนกดอยู่ฮะหาทางกลับไม่ได้ครับนี่ฮะ ulti ยัดเข้าไปแล้วเรียกหลิงมาเก็บครับ โอ้แล้วนี่ฮะด้านล่างเอาคืนมาได้เหมือนกันครับสำหรับ The Wolf Esports ครับสกอร์ขึ้นมาเป็น สองหนึ่ง ครับ แล้วดูฮะแกยิงสาดเลยครับลิงกำลังจะมาครับยิงสาดยัดใส่ป้อมเลยฮะ สกอร์ขึ้นมาเป็นสองต่อหนึ่งครับเงินห่างกันอยู่ที่ประมาณหกร้อยครับ เอสเตทครับ พยายามจะเคลียร์ครับตรงนี้ครับ เบทิกแรงนะครับแล้วก็เคลียร์ไวครับจริงๆใช้ ulti เคลียร์แล้วเดินโยกแก๊งได้เลยครับเพราะว่าแกมี ulti สองครั้งครับ นะฮะขอบคุณกันหนึ่งร้อยดาวด้วยนะครับแป๊บหนึ่งนะฮะนี่ฮะเป็นไงครับโยนโซนไว้ฮะไม่ให้เข้ามาเล่นเต่าก็ได้ครับทำได้เยอะนะฮะสำหรับทางฮีโร่อย่างเบียทิกนะครับขึ้นอยู่กับวิธีการใช้ครับ ไม่ได้น่าเกลียดเลยครับสำหรับเบียทิกกลางฮะ เอสเตทครับด้านหน้าครับ โอ้แล้วยิงยัดเข้ามาจากแกนเจอร์ครับ เอสเตทบอกไม่เจ็บเท่าไหร่แต่ว่าลัวอี้รวบมาแบบนี้เจ็บเหลือเกินครับต้องถอยอะ แล้วเต่าครับกำลังจะเป็นของ The Wolf Esports อะ พยายามจะเคาะเคาะอยู่ฮะสำหรับ The Wolf Esports ครับแล้วเข้ามาหรือเปล่าครับแล้วนี่ฮะโดนกันไว้ครับแล้วเป็น The Wolf Esports ครับที่ได้เต่าตัวนี้ไปครับทำให้การเงินตามขึ้นมาขยับขึ้นมาอีกนิดนึงครับแล้วไล่มาที่บาลานซ์กำลังจะโดนย่ำอยู่ครับแล้วเบียทิกสาดยัดเข้าไปเนี่ยฮะลัวอี้แตกเลยครับ โอ้โหโปยโปยฝนโปยลูกสุนยัดใส่เข้าไปที่ The Wolf Esports ครับ คือ ulti สองตัวครับปัญหามากเลยครับเมื่อกี้ แต่นี่ฮะปัญหากว่าครับลิงฮะบอกไม่เอาอะไรครับขอตีป้อมไวๆพอครับสำหรับซันนะอย่าเผลอไปบวกที่ไหนครับ ยังไงครับบาลาสครับ ทิ้งเลนไม่ได้แล้วนะฮะบาลาสถ้าทิ้งเลนนี่ อ่าซันนี่เอาป้อมไปแดกเลยฮะ ด้านบนครับช้างเอ๋อ โอ้แล้วโดนอีกแล้วครับเซเบอร์ครับหลิงจ้วงเข้าไปเรียบร้อยครับ ช้างเอ๋อนี่ยิงสาดไล่เข้าไปแล้วลิงต้องมากันครับแล้วดูฮะกระโดดหวดเข้าไปที่หลิงครับ แต่ว่าเป็นแค่ตัวปลอมเท่านั้นนะที่หลิงสวนกลับมาครับต้องถอยกลับมาตั้งหลักเลยครับบาลาสครับ พยายามจะเคลียร์ทำเลนกลางครับแล้วดันเข้ามาได้ด้วยครับ ลิงนะต้อง warp กลับบ้านครับแค่ warp ไปเติมช่วยเพื่อนเฉยๆอะ ถือว่ายังกันบ้านได้ดีอยู่ครับสำหรับเดอะวูฟฮะแต่ว่าสกอร์นี่ขึ้นไปสี่ต่อหนึ่งนะเงินเริ่มห่างแล้วครับ โดน gank หนักมากครับ เบียทิกครับใช้ sniper ฮะ พยายามจะโยกยิงโอ้โหแล้วเข้าไป กลางกระหม่อมฮะจังหวะเมื่อกี้ถึงก็แตกแล้วหลิง ulti สวยเหลือเกินครับตวัดดาบฟาดฟันเข้าไปแล้วล่วงไปอีกหนึ่งครับ สกอร์ขึ้นไปหกต่อหนึ่งเลยครับแล้วดูยิงสาดนะเนี่ยฮะเบียทิกฮะ ไหลเข้ามาตรงนี้ครับเซเบอร์ยกเข้ามาแต่ไม่น่าจะตายครับเพราะว่ามีเอสเตทช่วยแล้วตายเองครับ เนี่ยจังหวะนี้คิดผิดเลยครับแล้วสกอร์ไหลไป เจ็ดหนึ่ง เลยครับเอาเลยฮะ BaLaHave อะ BaLaHave ครับทำได้เยอะกว่าแล้วครับตอนนี้ครับ ความกดดันไปอยู่ที่ The Wolf eSports แล้วครับแล้วดูเนี่ยฮะแก ulti เคลียร์เลยฮะแล้วตีป้อมด้วยฮะแล้วด้านบนไม่น่าจะเอาอยู่แล้วครับ
Red team turret has been destroyed.
บาลาสครับเหมือนจะเข้าไปป่วนด้านหลังครับตัวใหญ่แล้วไม่ได้กลัวใครครับส่วนหลิงเปิดเต่าอยู่แต่ตรงนี้โดนทุก skill เลยครับแล้วบาลาสแดกเข้ามาครับสวนครับพยายามจะเอาคืนครับแล้วเรียบร้อยครับโดนลั่วอี้นะฮะแล้วได้คืนมาจากทางด้านหลิงเหมือนกันครับ สกอร์ขึ้นมาเป็นแปดต่อสองครับเบียทิกอยู่ด้านหน้าสุดเอสเตทรับออกมาแล้วเซเบอร์ยกเข้ามาแบบนี้ไม่ตายครับบอกได้เลยครับ เอสเตทนี่แก้เซเบอร์ได้ดีเลยครับแล้วเป็นเบียทิกครับที่ยิง snipe ฮะ ยัดเข้าไปที่หัวลั่วอี้อีกหนึ่งนัดนะ นี่มันมือ snipe ฮะ อย่างที่บอกครับเบียทิกลูกเล่นได้เยอะแยะมากมายครับมีถึงสี่ปืนนะแล้วแกนเจอร์ยิง ulti ไล่เข้าไปทำให้เขารู้ตัวแล้วเป็นหลิงครับที่ตามเข้าไปเติมด้านหลังครับ จังหวะเมื่อกี้ไม่น่านะไม่น่าไม่น่าสักเท่าไหร่ครับสำหรับทางด้านของแกนเจอร์ยิง ulti มาพยายามจะเคลียร์ wave ครับแต่ทำให้เขารู้ตำแหน่งนะฮะ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับหลิงนะ ต้องบอกว่าเกมนี้หลิงนี่ไล่เก็บเก็บชิวเลยฮะ
Red team turret has been destroyed.
ยังไงครับตรงนี้ครับ บาลาสค้ำอยู่ด้านบนครับตรงนี้พยายามจะเอา buff เขาให้ได้ครับแต่ว่าไม่ได้ครับต้องถอยออกมาครับหลิงฮะ buff หมดฮะ น่าจะรอ timing buff ฮะบาลาสเขาไปค้ำด้านหน้าครับ หลิงนี่อาศัย buff เยอะนะครับเงินนี่ห่างอยู่ที่ประมาณ สี่พัน นะ สวัสดีกับ สี่ร้อย ห้าร้อย คนดูด้วยนะครับเข้ามาแล้วรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการพากย์นะครับแล้วก็นะฮะเพื่อสนับสนุนทัวร์นาเมนต์นะครับแล้วก็มาเชียร์น้องๆกันนะฮะสำหรับการแข่งขันของท็อปแคนนะในรอบ หกสิบสี่ ทีมฮะ ยังไงครับตรงนี้ครับยิงยัดเข้ามาครับไล่ออกไปฮะ บาลาสครับ ยังไงครับตรงนี้ครับ โอ้นี่ครับเบียทิกครับปืนกลแกยิงไวอยู่แล้วครับแล้วทำให้ The Wolf Esports นี่ออกไปไหนไม่ได้เลยครับตอนนี้ สกอร์ไหลมากเลยครับสิบเอ็ดต่อสองครับแล้วการเงินเนี่ยห่างอยู่ที่ ห้าพัน นะ
Blue team has slain the turtle.
แล้วยังไงครับตรงนี้ครับ โอ้ยเกือบแล้วฮะลิงครับยังหนีออกไปได้ครับลิงดันไม่ขึ้นเลยครับเจอบาลาสเข้าไปครับลิงสู้ไดโนเสาร์ไม่ได้ฮะ เนี่ยฮะดูฮะไดโนเสาร์นี่ตามล่าหาลิงเลยครับแล้ว stack มันได้เยอะด้วยเขาว่างั้นครับ แล้วดูฮะแกย่ำสองทีเคลียร์ wave หายหมดเลยครับบาลาสนะ ด้านหลังพยายามเติมเข้ามาครับเยอะเกินไปครับ BaLaHave บอกว่าไม่เล่นดีกว่าครับ แล้วโซนมาตรงนี้ครับแล้วเบียทิกเนี่ยต้องบอกว่าของเริ่มนำแล้วครับโอ้ยแต่ลุยอี้เนี่ยฮะ ลุยอี้นี่ตัวปัญหาจริงๆครับเบียทิกเนี่ยเน้น damage นะครับเอาไว้สาดอย่างเดียวครับ เพราะว่าตัวแกเองก็ยิงไวในระดับหนึ่งแล้วครับอันนี้เอา ulti มาเน้นเคลียร์ครับดูฮะเอามาเคลียร์ลิงนะฮะ เอามาเคลียร์ลิงนะ ขอบคุณกันหนึ่งร้อยดาวด้วยนะครับสวัสดีทุกคนด้วยนะเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ไล่มาตรงนี้ครับ บาลาสครับ ยังไงครับตรงนี้ครับ พยายามยัด skill เข้าไปครับ ด้านหลังพยายามจะเติมเข้ามาครับด้านหน้าครับเบียทิกครับ เน้น damage หนักๆอย่างเดียวครับฮีโร่อย่างเบียทิกครับ คือพอเอามาเล่นกลางแล้วครับคือเขาจะเน้นเคลียร์และเน้นยิงแรงๆครับความเร็วของเบียทิกมันมีอยู่แล้วนะฮะ แล้วก็นี่ฮะ sniper ฮะถ้าส่องแล้วโดนนี่บอกได้เลยว่าสะดุ้งฮะ ส่องหาแล้วฮะ แล้วรู้ว่าตรงนี้มี buff แน่นอนครับแล้วจะยิงเข้าไปที่แกนเจอร์ครับ ยิงไม่ยิงฮะ กำลังจะเล็งอยู่ครับเล็งนานเหลือเกินนะเล็งนานจนเหงาอะขอบคุณสามสิบห้าดาวด้วยนะครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับบาลาสครับด้านหน้าครับ ไหลเข้ามาแบบนี้ครับ ยังไงครับ ยังไงครับหลอดตัวนี้ครับเปิดแล้วครับ BaLaHave ครับ The Wolf Esports ครับ กำลังจะเข้ามาฮะ score kill ห่างหายไปนานเหลือเกินครับเป็นสิบนาทีครับแล้วเป็นหลิงที่ได้หลอดไปแล้วเติม damage เข้าไปด้านหลังครับไล่มาที่ลัวอี้ตัวเดียวครับโฟกัสมาที่ลัวอี้เบียทิกเก็บเซเบอร์ไปแล้วครับแล้วหลิงเก็บลัวอี้แล้วไล่ต่อมาตรงนี้ครับแล้วเป็น double kill ของด้านเบียทิกแล้ว triple kill ฮะเบียทิกฮะเอาเรื่องฮะนี่ฮะใครบอกว่าเบียทิกกลางฮะ มันเล่นได้ครับมันเล่นได้ครับแต่ว่าไม่ได้เป็นกลาง jungle นะครับต้องเป็นกลางแบบ เขาเรียกอะไรเป็นกลางเป็นแบบตัวตัวเดินเกมฮะ
Red team turret has been destroyed.
แล้วเข้ามาที่เลนกลางทันทีครับ ดูว่าฉางเอ๋อครับสาดไล่ออกไปครับเบียทิกครับเคลียร์เลนเข้ามาจะจบเกมตรงนี้เลยครับหลอดมาที่เลนล่างครับโฟกัสที่ป้อมก่อนเลยครับ BaLaHave อะ
Team base turret has been destroyed.
แล้วนี่ฮะบาลาสครับเดินเดินดุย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 เข้ามาเลยครับแล้วพ่นเข้ามายัดกำแพงเข้าไปครับแล้วยังไงครับเอาออกมาแล้วยังไม่มีใครตายครับ ปอปโลนี่ยังน่ารำคาญอยู่ครับแล้วตีป้อมอย่างเดียวด้วยครับ BaLaHave แล้วเข้ามาที่เลนกลางแล้วฮะ โอ้ยแล้วยัดเข้าไปแล้วแตกทันทีครับแล้วเป็นด้าน BaLaHave ที่ชนะไปก่อนเกมแรกนะครับ
Victory!
นะเกมแรกนะครับเป็น BaLaHave ชนะไปนะครับอ่ะเดี๋ยวพี่อธิบายตรงนี้ให้ให้ให้นิดนึงครับเพราะว่าเมื่อกี้เห็นมีน้องถามอยู่ว่าทำไมเขาเบียทิกมากลางเนื่องจากเขาใช้เอสเตดด้วยนะครับแล้วก็ก็คือ สังเกตว่าว่าถึงเบียทิกจะเป็นตัวกลางปกติเราจะใช้ mage เป็นกลางใช่ไหมแต่ว่าพอว่าใช้เป็นเบียทิกเป็นกลางหลายคนก็เลยแปลกใจว่าอ้าวถ้าเอาเบียทิกมาเป็นกลางแล้ว แล้วแล้วมันจะเล่นได้เหรอจริงๆมันเล่นได้ครับตำแหน่งของเบียทิกคือเอามาเคลียร์นะแล้วเบียทิกเคลียร์ได้ไวและเดินเกมไวด้วยครับจาก skill สองที่เขาสไลด์ได้เรื่อยๆและเดินเกมไวแล้ว ulti ของเบียทิกเนี่ยสามารถเปลี่ยนได้สองรูปแบบนะฮะการที่เขาสมมุติว่าเขา ulti เคลียร์เลนกลางไปเสร็จแล้วเดินขึ้นไปเลนบนเนี่ยเขาเปลี่ยนปืนอีกปืนหนึ่งเพื่อใช้ ulti ได้อีกหนึ่ง ulti นะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งนะฮะทีมนี้นะครับทีม BaLaHave เนี่ยเลือกฮีโร่มาโอเคด้วยครับโดยการที่พอเบียทิกมากลางเนี่ยเขาจะขาด damage เวทเขาเลยจับฉางเอ๋อมาเป็น offlane นะซึ่งฉางอ่าฉางเอ๋อเนี่ยเป็น offlane เนี่ย ได้อยู่แล้วนะฉางเอ๋อเป็นฮีโร่ offlane ได้อยู่แล้วนะครับก็เอาฉางเอ๋อเนี่ยมา offlane ด้านบนนะครับส่วนเอาหลิงเนี่ยมาเติมเกมนะหลิงเป็นตัวที่เติมเกมไวอยู่แล้วครับทำให้ BaLaHave เนี่ยเดินเกมได้ไวมากส่วนบาลาสอะเป็นตัวยืนค้ำเลนอย่างเดียวครับเคลียร์ wave แล้วก็ เคลียร์ล่างเคลียร์บนตรงไหนมีว่างเขาก็เคลียร์ไปเรื่อยๆครับยืนเลนเพื่อไม่ให้ฝั่งตรงข้ามได้ป้อมง่ายๆเท่านั้นเองฮะมันเลยลงตัวมากครับสำหรับ BaLaHave ในเกมนี้นะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันในเกมที่สองนะครับมาดูทางด้าน The Wolf eSports นะครับจะแก้เกมนี้ยังไงนะ ก็อย่างที่บอกนะครับสำหรับน้องๆนะครับที่ดูอยู่ใน YouTube นะครับนะพี่ไม่สามารถไลฟ์สดใน YouTube แล้วนะฮะก็เข้ามาติดตามใน Facebook Fanpage วาว่าได้นะครับ